Lobster
สวัสดีทุกคน ตอนนี้อยู่บน Sleeping Bus เรียบร้อยแล้ว เอ่อ วันนี้ตอนเช้าเนี่ยเรามีเที่ยวรถที่จะเดินทางไปที่มุยเน่เนาะ เป็นรถนอน เดี๋ยวใส่บรรยากาศให้ดูนะว่ามันวุ่นวายยังไง คือตอนเช้าตื่นมาก็คือฝนก็ยังคงตกต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืน
ตกอย่างต่อเนื่อง ตกมากตกมาย ทั้งลมทั้งฝน นั่นแหละครับท่านผู้ชม นั่นแหละครับท่านผู้ชม ณ จุดนี้ หกโมงจะครึ่งแล้ว หิวมากแม่ กินข้าวไปตั้งแต่ตอนประมาณสิบโมง ตอนนี้ยังไม่ได้กินอะไรอีกเลย เข้ามาตอนสามโมงครึ่งได้ประมาณสามโมงหน่อยๆ กะว่าเออมันเริ่มหนาวแล้วกลับมาเปลี่ยนกางเกงใส่เสื้ออีกชั้นหนึ่ง ก็ฝนปล่อยๆเนาะตอนเข้ามาก็ว่าเออเปลี่ยนแป๊บนึงอะเดี๋ยวออกไปเพราะว่าร้านอาหารที่เราจะกินอะ น่าจะเปิดช่วงประมาณสี่ห้าโมงเราก็ว่าเออเดี๋ยวเรามาแวะพักที่โรงแรมแป๊บนึงก่อนอะไรอย่างงี้ เข้ามาเราออกไม่ได้เลยจ้า ณตอนนี้คือ หกโมงจะครึ่งแล้ว ก็ยังอยู่ที่เดิม ที่เดิม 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 ฝนตกช่ำๆไปเลย รอยังมีความหวังนะ เดี๋ยวออกไปกินข้าวกัน
เมื่อคืนเนี้ยเราจบด้วยการลุยฝนออกไปกินข้าวเนาะ นอนรออยู่ประมาณแบบ สามสี่ ชั่วโมง เข้ามาที่ห้องตั้งแต่ประมาณบ่ายสามโมงกว่า แล้วก็รอจนถึงทุ่มกว่า ฝนก็ยังตกอยู่อย่างต่อเนื่อง ก็ปล่อยๆ สุดท้ายก็คือใส่เสื้อกันฝนแล้วก็ลุยขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปกัน ก็คือหนาวมาก หนาวมาก เป็นความแบบสิบ สิบองศาปลายๆที่แบบมีละอองฝนแล้วก็มีลม คือหนาวมากจริงๆ เออ แต่ก็อดทนขี่รถกันออกไปแล้วก็ไปหาอะไรกิน กลับเข้ามาก็อ่ะมานอนพักกัน วันนี้ตอนเช้าอ่ะ รถที่จองไว้คือรอบแปดโมงเช้า นั่งรถไปเนี่ยน่าจะประมาณห้าชั่วโมงกว่า ตอนช่วงประมาณเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยก็จะมีรถตู้มารับเนาะ อันนี้ตอนสื่อสารก็ตลกมาก ก็คือมีความพยายามขั้นสุด ภาษาอังกฤษเราก็แบบงูงูปลาปลาแหละ แต่ส่วนภาษา Vietnam อ่ะ คือเราฟังก็ไม่รู้เรื่องเลยอยู่แล้วถูกปะแล้วทีนี้คนที่ Vietnam อ่ะส่วนใหญ่แล้วเขาก็ไม่ค่อยได้ภาษาอังกฤษกันนะ อย่างที่โรงแรมอ่ะก็คือได้น้อยอ่ะ แบบคุยก็คือต้องใช้ Google Translate ช่วยตลอด ก็สื่อสารกันว่าให้เขาช่วยเหมือนนัดกับรถให้เราหน่อย เพราะเราไม่รู้หรอกว่าไอ้จุดขึ้นรถของของเขาอะมันอยู่ตรงไหน เราก็จองออนไลน์ไปเสร็จแล้วก็ให้เขาช่วยโทรศัพท์ไปกับไปหา driver ให้ว่าแบบเออมารับตรงไหนยังไงสรุปแล้วก็คือรถอะจะเป็นรถตู้มารับเราก่อนแล้วก็มาขึ้นรถใหญ่อีกทีนึงตัวรถตู้อะตอนแรกเขาบอกให้เราออกไปยืนรอที่ริมถนนแล้วคือพอดีโรงแรมที่เราพักอะก็คือจะเลี้ยวเข้าซอยมาประมาณสักห้าสิบเมตรแต่ปรากฏว่าเหมือนฝนมันตกหนักอะค่ะเขาก็เลยเหมือนขับรถตู้ลงมารับเราที่หน้าโรงแรมก็โชคดีไปก็คือไม่เปียกแล้วเขาก็จะไปวนรับแบบหลายๆจุดเนาะแล้วก็เอามาส่งขึ้นรถใหญ่อีกทีนึงอ่าพอมาขึ้นรถใหญ่อันนี้ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้เราจองเป็นรถนอนด้านล่างไว้นะโอ้รถเต็มเร็วมากคือตอนแรกคิดว่าแบบเออจองล่วงหน้าสักวันหนึ่งก็คงทันอะไรเงี้ยเออแต่พอปรากฏว่าแบบคือเข้าไปดูแล้วก็คือเหลือที่นั่งน้อยมากต้องรีบจองนิดนึงนะมันจะเหลือแต่ข้างบนแหละถ้าคนนอนข้างบนแล้วแบบรู้สึกว่าตัวเองไหวไม่เหวี่ยงไม่เวียนหัวอะไรเงี้ยก็คืออาจได้บรรยากาศก็จะประมาณนี้อันนี้คือคุณผู้ชายของเรานอนอยู่ด้านหลังเนี่ยเตียงก็จะประมาณนี้ส่วนเตียงข้างบนก็คือนี่ประมาณนี้อ่าแต่ก็คือเหมือนแบบมีคนห้อยขาอยู่กับเราตลอดเวลามีคนเหมือนสิงอยู่บนหัวเราแต่โดยรวมแล้วคือโอเคนอนสบายเลยขายืดได้สุดก่อนขึ้นรถมาเขาก็ให้ถอดรองเท้าเนาะแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็เอามาไว้ที่ตัวเราแหละกระเป๋าที่เราเป็นสัมภาระมาเขาก็เอาใส่ไว้ด้านข้างแล้วก็ถือขึ้นมาได้แบบคนนึงส่วนใหญ่ก็เห็นจะแบบใบสองใบอะไรเงี้ยก็โอเค
ขายืดได้ปะ
ได้ข้างล่างไง
เออสุดปะ
สุด
เหรอไม่งอนะ
นี่หายไปเลย
เจ๋งว่ะ
บรรยากาศบนรถนอนก็ประมาณนี้ค่ะ เตียงบนเตียงล่างเบาะปรับเอนได้นะคะ ใครมาแนะนำเลยค่ะ นอนสบายจริงๆค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่มุยเน่นะ
ถึงจุดพักรถแล้วเรามารถคันนี้ก็จะมีของขายด้วยตรงนี้เป็นริมน้ำเป็นริมแม่น้ำนะอันนี้ห้องน้ำนะก็ประมาณนี้มีกระบอกอยู่ตรงนี้ต้องถือตักเข้าไปราดเองด้วยแต่ก็จะมีก๊อกล้างมือไว้ให้
พักยืดเส้นยืดสายหาอะไรรองท้อง แวะเข้าห้องน้ำกันเรียบร้อยแล้วก็ไปกันต่อค่ะ
เมื่อกี้รถออกมาตอนแปดโมงครึ่งแล้วประมาณสิบโมงครึ่งเขาก็จอดให้เราเข้าห้องน้ำแวะยืดเส้นยืดสายกันนิดนึง
พอขึ้นรถมาได้อะเราก็หลับเลย ตื่นมารู้ตัวอีกทีก็คือเจ็บหูไปหมดเลย ขับวนเวียนอยู่บนเขานี่แหละรู้แต่ว่า เขาบีบแตรตลอดเวลา แต่ก็ง่วงมากนอนหลับตลอด บางช่วงเป็นแบบถนนหุบเขาเลยนะนอนแล้วก็เขย่าไปมา
มาถึงมุยเน่แล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ เขาพาเรามาเปลี่ยนเป็นรถคันเล็กค่ะ แล้วเดี๋ยวจะพาเราไปส่งใกล้ๆที่พักนะคะ ใครจะลงตรงจุดไหนก็แจ้งกับคนขับรถได้เลยค่ะ จุดสุดท้ายที่เขาพามาส่งก็คือตรงนี้นะคะ จากจุดนี้เราเดินไปที่พักอีกนิดเดียวเองค่ะ
ถึงมุยเน่แล้ว พักที่โรงแรมมินฮอนโฮเทล เออโรงแรมดูดีนะ ดูในรูปเหมือนจะดูเก่าแต่ว่าจริงๆเราดูโอเคเลย มีสระว่ายน้ำอยู่หน้าห้องด้วย
สายแว้นเช่ามอเตอร์ไซค์ไว้เรียบร้อยค่ะ เราเก็บสัมภาระกันเรียบร้อยแล้วออกไปลุยกันเลยค่ะ วันนี้แผนที่เราวางไว้นะคะ ก็จะมีแวะที่หมู่บ้านชาวประมงค่ะ Fairy Stream WhiteSandDunes แล้วก็ RedSandDunes ตามไปเที่ยวด้วยกันค่ะ ว่าเราจะเก็บตามจุดที่เราอยากไปได้ครบหรือเปล่านะคะ จุดแรกที่เราจุดไปก็คือที่ RedSandDunes นะคะ แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยเดี๋ยวเราจะผ่านหมู่บ้านชาวประมงก่อนค่ะ แล้วก็แวะเดินเล่นถ่ายรูปกันสักเล็กน้อยค่ะ โอ้โห lobster ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นชาวบ้านมานั่งขายนะคะ แล้วก็จะมีแบบที่เป็นร้านอาหารก็มีนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเราแวะมาอุดหนุนกันนะคะ ระหว่างทางเจองูโดนรถทับด้วยค่ะเพื่อนๆ เอาใจช่วยขอให้รอดปลอดภัยนะคะ
มาถึงแล้ว RedSandDunes เป็นทะเลทรายก็คือทรายแหละ <laughs> เป็นทรายสีแดง
ทะเลทรายสีแดง
เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะ
จากที่พักเราขี่มอเตอร์ไซค์กันออกมาแค่ประมาณ สิบ นาทีก็มาถึงทะเลทรายสีแดงแล้วค่ะ
ก็ดูแปลกตาดีนะ สวยสวยอยู่ โหตรงนั้นเป็นเนินแบบ
ใช่
กว้างๆใหญ่ๆเลยอะ ขับออกมาจาก เอ่อโซนที่แบบอยู่ริมทะเลโซนที่พักอะ ก็ไม่ไกลไม่เกินสิบโล โหแต่เดินอย่างนี้ถ้าไปเดินใน WhiteSandDunes ด้วยก็คงหมดแรงเหมือนกันนะ มันกินแรงอะ เสียค่าที่จอดตั้งหมื่นนึงแน่ โอ้กว่าจะเดินไปถึงตรงนั้นคงเหนื่อยก่อน นี่ใส่รองเท้าแตะมานะ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
ก็แปลกดี
<laughs>
ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะมีทะเลทราย
เออเดี๋ยวถ่ายรูปเราได้ประมาณไหนก็เดี๋ยวเราเอาให้ดูนะ <laughs> แต่ฝีมือถ่ายภาพของเราอาจจะไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่ <laughs> สวยเลย สวยเลย
มุมภาพที่เราถ่ายกันได้มาประมาณนี้นะคะ นี่เราถ่ายจากกล้องมือถือเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครที่มีฝีมือการถ่ายภาพเราว่าภาพสวยกว่านี้เยอะเลยค่ะ เป็นอีกที่ที่เหมาะมากเลยค่ะกับการมาเก็บภาพสวยๆนะคะ ใครมาแนะนำนะคะ ต้องมาเลยค่ะที่นี่ จาก Red Sand Dune จุดหมายต่อไปของเราคือ White Sand Dune ค่ะ ระยะทางค่อนข้างไกลนะคะ ขับออกนอกเมืองไปประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลเมตรค่ะ ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ต้องรีบทำเวลาไปกันแล้วค่ะ ปักหมุดใน จี พี เอส ว่า White Sand Dune นะคะ เราขับผ่านกังหันลมแบบนี้ค่ะ แป๊บนึงก็ถึงแล้วค่ะ เท่าที่เราเห็นเนี่ยมีทางเข้าอยู่หลายทางนะคะ แต่เราเลือกเข้าทางที่ จี พี เอส เราปักหมุดไว้อะค่ะ ทางเข้าตรงนี้จะมีค่าธรรมเนียมในการเข้าสถานที่คนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ดองนะคะ พอเข้ามาถึงแล้วเขาก็จะมีกิจกรรมให้เราเลือกหลายอย่างอยู่ค่ะ ทั้งเช่าเป็นรถจี๊ป ขับรถ เอ ที วี หรือว่าใครจะเดินเล่นเข้าไปถ่ายรูปอย่างเดียวก็ได้ค่ะ แต่พวกเราเนี่ยมาถึงเวลาค่อนข้างกระชั้นแล้วค่ะ เราก็เลยเลือกเป็น เอ ที วี ค่ะ ราคา เอ ที วี หนึ่งคนคือ สี่แสน ดองนะคะ แต่ถ้าหนึ่งคันเรานั่งไปสองคนก็จะคิดที่ราคา หกแสน ดองค่ะ แล้วก็ให้เลือกได้ค่ะว่าเราจะขับเองหรือว่าให้เจ้าหน้าที่ขับพาไปนะคะ พวกเรามากันเวลาค่อนข้างกระชั้นแล้วก็เลยเลือกให้เจ้าหน้าที่ขับพาไปค่ะ เจ้าหน้าที่เขาขับพาเราไปส่งจนถึงจุดที่ถ่ายภาพนะคะ แล้วเขาก็จะทิ้งเราไว้ตรงนั้นค่ะ ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็มารับกลับค่ะ
ก่อนจะมาที่นี่เราดูคลิปแต่ที่เป็นการนั่งรถจี๊ปเข้ามานะคะ เลยไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจสำหรับการนั่ง เอ ที วี มาเลยค่ะเพื่อนๆ คลิปต่อจากนี้เราจะไม่บรรยายนะคะ เพื่อนๆดูสภาพเราจากคลิปเอานะ แล้วก็ถ้าเกิดใครจะมาแล้วลองนั่ง เอ ที วี อะค่ะ ก็แนะนำว่ามันสนุกมากค่ะ แต่เตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจมานิดนึงนะคะ
เขาพาเรามาส่งแล้วทิ้งเราไว้ตรงนี้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วเขาก็จะให้นามบัตรเราค่ะ ให้เราโทรติดต่อไปเพื่อที่จะมารับกลับค่ะ คนเยอะมากทุกคนลักษณะพื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนสันเขานะ แต่ก็กว้างประมาณนึงค่ะ พอที่จะให้ยืนถ่ายรูปได้ แต่ว่าด้วยความที่คนเยอะค่ะ มันก็เลยจะดูแออัดไปนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดใครมีเวลาก็เดินไปตรงจุดที่ไม่ค่อยมีคนนะคะ น่าจะได้มุมภาพสวยๆค่ะ
เล่นเป็นไงบ้าง คนเยอะมาก
วิบากเกินไป กระดง นี่ดั้งดั้งตรงนี้คือระเบิดระเบ้อเจ็บไปหมดเลยกระแทกกระดึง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 
กระแทกเขาอ่ะ กระแทกเขาอ่ะ
ทั้งเกาะทั้งแบบทรงตัวแบบทุกอย่างเหนื่อยอะประคองหลายอย่างไม่ไหวเลยอะประคองหมวกประคองแว่นประคองไม้ประคองกระโปรง กระโปรง กระโปรงก็จะเปิดกระพือสุดชีวิต แต่ก็สนุกดีนะ แต่แพงแพงเหมือนกันนะเท่ากับสองคนพันหนึ่งอะ
ฝันนักท่องเที่ยวธรรมดา
เขามีสไลด์ให้เล่น เมื่อกี้ตรงนั้นคนละสามหมื่น เดี๋ยวดูเขาสไลด์นะ ดูอันตรายเหมือนกันเนาะ
ต้องเป็น
เฮ้ยไปไกลเลย
ใครอยากได้แสงสวยๆ แนะนำให้มาดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้านะคะ ซื้อเป็นทัวร์ที่นั่งรถจี๊ปมาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราเดินไปหามุมถ่ายรูปกันก่อนนะคะ ได้เวลากลับกันแล้วค่ะเพื่อนๆ รวบกระโปรงให้มั่นแล้วตั้งหลักให้ดีแล้วก็ไปกันค่ะ เขาพาเรามาจอดแวะจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะคะ อยู่ริมทะเลสาบแบบนี้ค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยค่ะอยู่ใกล้กับทางเข้าเลยนะ เดินมาได้เลยค่ะ แสงกำลังหมดพอดีเดี๋ยวเราเก็บภาพตรงนี้กันอีกนิดหน่อยแล้วรีบขับกลับเข้าเมืองกันนะคะ ระยะทางอีกประมาณ สามสิบ กิโลเมตรเลยค่ะ กลับมาถึงโดยสวัสดิภาพค่ะเพื่อนๆ ใครจะมาเล่นแนะนำให้เตรียมความพร้อมทางกายและใจนะคะ แล้วก็ฝึกความเป็นลูกลิงมาด้วยค่ะ มือต้องเหนียวและแน่นเกาะแน่นๆค่ะเพื่อนๆ กลับมาถึงแล้ว รอดแล้ว สั่นสะเทือนจากการนั่ง ATV กันแล้ว เดี๋ยวเรากลับมาหาอะไรลงท้องกันค่ะ ตามที่เราสัญญาไว้เลยนะคะ ว่าเราจะกลับมาอุดหนุนอาหารทะเลสดๆจากชาวบ้านที่หมู่บ้านชาวประมงกันค่ะ บริเวณนี้ก็จะมีทั้งร้านอาหารแบบนี้นะคะ ที่มีอาหารทะเลสดๆวางอยู่ในกะละมังหน้าร้านแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีร้านที่อยู่ริมทะเลค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดูเนาะ ลงไปสั่งร้านตรงริมทะเลก็ได้ค่ะ แล้วก็ขึ้นมานั่งทานด้านบนแบบนี้นะคะ หรือว่าจะสั่งจากแม่ค้าที่วางแบกระดินแบบนี้ก็ได้ค่ะ เขาจะมีบริการปรุงสุกให้เราด้วยนะคะ
ร้อยโดนไปแล้วบาร์บีคิว เอ่อห้าห้าแสนห้าห้าแสนห้าค่าบาค่าบาร์บีคิวเจ็ดหมื่น
หกแสนหกแสน หกแสนสอง
แล้วก็มีหอยด้วย โอเคว่ะบิ๊ก
อะไรวะ
รวมค่าปรุงไปเลยแสนหนึ่งหอย
อืม ช่วยหน่อยปะเออบ้าง
ความน่ารักของแม่ค้า Vietnam ทุกคนซื้อตรงเนี้ยแล้วก็ไปจ้างเขาทำเนาะเมื่อกี้เราสั่ง lobster ไปนน่าจะมีประมาณสี่ตัวป่ะเมื่อกี้สี่ตัว ห้าแสนห้า
ห้าตัวเอ้ย
สี่ตัว ห้า
สามตัว
สามเหรออ๋อใช่สามตัวสามตัว
สามตัวใหญ่ ข้างข้างในนู้นขายตัวละ ตัวละล้านหนึ่งล้านกว่า
ที่ดานังเนาะ
ล้าน
ที่ดานังประมาณล้านกว่า
ล้านกว่า ล้านมันมีล้านหกล้านห้าล้าน
โลละแต่อันเนี้ยคือไม่ได้ชั่งแต่ว่ารวมทั้งกะละมัง
ตัวนั้นอ่ะสามตัว
สามตัว
สามตัวตกเก้าร้อยแปดร้อยกว่าบาท
ก็คือห้าแสนห้าแล้วเขาคิดค่าทำเจ็ดหมื่น
ถ้าสามสิบก็คือเก้าร้อยถ้าเจ็ดหมื่นก็ ตกเท่าไหร่สองร้อยกับสอง
อ่าแล้วก็เมื่อกี้แม่ค้าก็ออดอ้อนสุดชีวิตว่าให้ช่วยซื้อหอยหน่อยบอกว่ามีลูกน้อยตอนแรกเราก็ว่าจะไม่ไหวแล้วเพราะว่าถาดใหญ่มาก อ่าโอเคก็ช่วยกันไป
เจ็ดหมื่นก็ร้อยกว่าบาท
แล้วก็เท่ากับแสนหนึ่งเมื่อกี้เราบอกเขาว่าเอ่อให้เขารวมค่าปรุงสุกให้ด้วย
เอาตัวเรามาหน่อย
ใช่เขาไปเอาโต๊ะมาให้จากที่บ้าน
เขาไปเอาโต๊ะมาให้จากที่บ้าน ความอยากอยากขาย
สรุปเราไม่ได้ทานตรงโต๊ะริมทะเลที่พี่แม่ค้าเอาโต๊ะมาให้เรานะคะ พอดีคุณผู้ชายอยากทานพิซซ่าเพิ่มค่ะ เราก็เลยไปสั่งพิซซ่าเพิ่ม แล้วก็หิ้วกันกลับไปกินที่โรงแรมนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมมินฮอนที่มุยเน่นะจ๊ะ ก็คือซื้อของมาเพียบเลยตรงนี้ เดี๋ยวรีวิวให้ดูว่าเราซื้ออะไรมาบ้าง อ่า วันนี้ไปเที่ยวที่ Red Sand Dune White Sand Dune วันนี้ไปได้แค่สองที่นะ เวลามันจำกัดมากเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเราซื้ออะไรมาบ้าง วันนี้ได้ lobster มาสามตัวนี้ ห้าแสนห้า แล้วก็มีค่าปรุงอีก เจ็ดหมื่น อ่ะ ช่วยโชว์มือหน่อยจ้ะ ตัวใหญ่มากนะ นี่คือมือผู้ชายนะ ตัวใหญ่มากๆ แล้วก็มีความหอยด้วย อันนี้อยู่ในกะละมังคือแบบเต็มเลยอะ ตอนแรกจะไม่ซื้อแล้วแม่ค้าบอกว่าช่วยเขาซื้อหน่อยเขาเอาเงินไปเลี้ยงลูก หมดนี่ก็คือหนึ่งแสน หนึ่งแสน อ่า รวมค่าปรุงแล้ว คืออ้อนสุดๆ อ่า ช่วยกันจ้ะ แล้วก็เราไปได้พิซซ่าโบโลนิสมาอีกนะ อีกหนึ่งถาด อันนี้คือแสนสอง มาเรามากินกัน มามากินกันดีกว่า เริ่มจากอะไรดี พระเอกของวันนี้น่าจะเป็น lobster แหละ ความ lobster ต้องมา เขามีความแบบปรุงมาให้นะ ใส่พริกใส่อะไรมาให้เนาะ
นะใช่ พิซซ่า
เอาพิซซ่าก่อนเหรอคะ อ่ะพี่บิ๊กกินพิซซ่า
เออกินเจอกินเริ่ม
พี่บิ๊กเอาพิซซ่า เอาก่อนเลย เมื่อกี้ดมกลิ่นแล้วดูโอเคใช่ปะ ขอความ lobster อืม
เอียงขนาดนี้เลย
อืม ความ lobster นะ
แล้วก็มันเอียง
อืม อืม ดีอยู่นะ เนื้อเป็นไง นี่
ทำไมไม่ตายเลย
อืม
ทำไมตอนนี้ตายแล้ววะ
<laughs> อืม กินเข้าไปเลยทั้งคำ
อืม อืม
อืม โชว์ด้วย อืม กินมันเริ่มเลย
จริง
อืม อร่อยนะ
อืมอืม
ไม่เอากินแล้ว
รู้แล้ว
อืม เดี๋ยวเขากินหอยต่อ ความหอย หอยแบบนี้ หอยอะไรนะ เมื่อกี้พี่บิ๊กลองแคะแล้วบอกว่ามันแคะไม่ถึง ให้เคาะให้มันแตกดีกว่า
บางตัว
อืม
หอยมันไม่เยอะ
เราก็กลัวจะไม่สะอาด พยายามบอกให้ล้างดีๆนะนางก็บอกอืมให้เชื่อใจนาง ให้เชื่อให้เชื่อนางล้างให้ <laughs> อืม เนื้อมัน
มันไม่เห็น
อืมไม่ค่อยแบบไม่ค่อยไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่นะหอย
อืม
อืม นี่นะ มีหางตรงนี้เหมือนจะเป็นขี้ใช่ป่ะตรงหาง เอาออกนะ อืม ก็อร่อยอยู่นะ น่าจะกินเพลินอยู่ อร่อยอยู่อร่อยอยู่น่าจะกินเพลิน อืม จิ้มน้ำจิ้ม อืมอืมอร่อย เดี๋ยวนี้เลยกินน้ำจิ้มเขาไปก็เออ <coughs> กินได้ไปเฉยเลย
อืมกุ้งอ่ะ
อันนี้พี่บิ๊กได้ได้เคาะป่ะหรือมันแตกเอง
อืมเพราะว่ามันแตกเอง
อ๋อ เปลือกมันไม่หนานะมันคงจะแตกเองอะ อืมอร่อยใช้ได้เอาไปต่อดีกว่า ไปต่อไปต่อ
ต้นไม้มันบัง
อืมเขาปากเปิด โบโรนโบโรนิสเนาะ
โมเนส
โบโรนิสอืม อืม อืม หอมอยู่เนาะ หอมอยู่ อืมที่นี่เขาจะกินกินติดเค็มนิดๆนะ ขนมปังอ่ะไม่ถึงกับหนาแต่ก็ไม่ใช่บางกรอบ อืม ให้หน้าเยอะอยู่นะ แสนสองเข้าบ้านเราก็เป็นเงินร้อยหกสิบ กับสามสิบสองประมาณสองร้อยบาท สองร้อยบาทนี่น่าจะได้สักประมาณ สอง หกชิ้นไซส์กลางถาดกลางบ้านเรา
ล็อบสเตอร์หัวมันมันจะเป็นวุ้น
อืม เหรอ มันเป็นวุ้นๆขาวๆเขาบอกตรงหัว
ๆมันเป็นมันเป็นแบบ เหมือนมีอะไรวุ้นๆ
อืม ดีไหม
ก็ดี
อืมไม่ค่อยกิน ก็ลอง <laughs> โอเค ขอตัวไปกินก่อน แค่นี้นะ คืนนี้จากกันไปด้วย lobster หอย แล้วก็พิซซ่า บ๊ายบาย Good night Good night
พามาขับรถดูบรรยากาศที่มุยเน่นะ อันนี้เป็นแบบริมทะเลนะ ที่มืดๆข้างในตรงนั้นก็คือทะเล ก็จะมีร้านอย่างนี้ มานะมาขายของแล้วก็แบบมีเก้าอี้นั่ง อืมป้าก็จะชวน อ่า ก็จะเป็นแบบ
ตกลงกูต้องหนีใช่ไหมเนี่ย
เออขับย้อนสอนมานะแต่ว่าให้เราหลบด้วย อ่าก็จะมีอย่างนี้นี่ก็คล้ายๆที่ดานังเลยเนาะที่ริมทะเลตอนกลางคืนน่ะก็คือเขาก็จะมานั่งกันอยู่แบบนี้ แล้วก็นั่งกันเป็นคู่ๆด้วยเนาะ จีบกันน่ารัก อ่าอันนี้มีเต้นด้วย โอ้เต้นเป็นแบบ girl group นะเมื่อกี้ นี่ก็จะเป็นที่นั่ง บรรยากาศดีอยู่ตอนกลางวันน่ะจะร้อนแล้วก็แบบแดดแรงนิดนึงอ่ะแต่ตอนกลางคืนก็คือมีลมสบายไม่ร้อนอ่าอันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารมีแบบซีฟู้ดคล้ายๆกับ คล้ายๆกับที่ดานังที่เราไปกินอ่ะก็คือเขาจะมีแบบอาหารเป็นเป็นพวกแบบสัตว์
เป็นตู้
สัตว์ทะเลอย่างนี้ใส่ตู้ไว้แล้วก็มาเลือกว่าจะกินอะไรอ่าอันนี้เมื่อกี้เราขับรถแล้วก็วนกลับมาละแล้วเดี๋ยวเราวนให้ดูนะว่าหน้าโรงแรมเซ็นทาราที่บอกตรงนี้ก็คือจะเป็นช่วงที่คนมานั่งกันตอนกลางคืนอ่ะนั่งอยู่ริมทะเลแบบเนี้ย
นี่คล้ายๆเป็นพลาซ่าเล็กๆ
อ่าแล้วก็นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพลาซ่าเล็กๆนี่มีร้านอาหารหลายร้านเลย ถ้าใครเบื่อร้านอาหาร local ก็มาลองเนี่ยมามาตรงนี้ได้เนี่ยร้านอาหารเขาเยอะแล้วก็หลากหลายมากเลย
ไก่ทอด
เออดูดีเลยแหละ
ออสเตรเลีย
อ่าขยับมาตรงนี้อีกหน่อยก็จะเป็นโรงแรม เซ็นทารามิลาจ
สักพักตรงนี้ดีดูข้างบนดูข้างบน
อืมดูไฟดูรอยไฟดูรอยไฟ
เป็นหลังๆ
นี่
หลังๆ
ใช่
วิวสวยนะ
สวยสวยเลย
อี พี นี้ลากันไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันนะเจอกันใหม่ อี พี หน้าที่โฮจิมินห์ค่ะ